สวัสดีครับ EP นี้ผมมี สมเด็จพิมพ์รัศมีนะครับ วัดคลองขอมนะครับ องค์นี้เนื้อจะออกโซนขาว โซนขาวเป็นโซนที่หายากนะครับ ได้ มานานแล้วครับ ก็ได้มาพร้อมบัตรนี่นะครับองค์เดียวกันเลยครับ นะครับ นี้บัตร รับรองพระแท้นะครับ ออกปี 66 นะครับ ของสมาคมผู้นิยมพระเครื่อง พระบูชาไทยนะครับ องค์นี้ได้มา น่าจะ ปีหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เช่ามานะครับ เช่ามาพร้อมบัตรเลยครับ องค์เดียวกันนะครับ เป็นเนื้อออกขาว เป็นเนื้อ โซนขาวเป็นเนื้อหายากนะครับ วัดคลองขอมจะมีหลายพิมพ์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์รัศมีนะครับ ของหลวงพ่ออุ่มนะครับ วัดคลองขอมนะครับนี่ขึ้นกล้องให้ชม นะ โดยปกติเนื้อท่าน ข้างในแล้วจะเป็นเนื้อ ลักษณะดินเผา นะครับ ออกสีแดงๆแต่ว่านี้มีจะออกแดงๆอมขาวนะครับ เห็นไหมครับเนื้อสวยเลยครับ ผมเช่ามาช่วงราคาแรงกว่านี้ครับ เช่ามาน่าจะ 2,000 กว่า องค์กระทัดรัดครับน่าใช้ครับ อยู่ด้านข้างนะครับ ครับเนื้อเก่าถึงยุค ก็ เขาตีเป็นออกปี 2460 นะครับ วัดคลองขอม นี่ครับเนื้อเก่า 2460 เลยครับ ท่านใดมองหาพระ เก่า พระที่มีประวัตินะครับ แนะนำเลยครับองค์นี้ครับ พระพิมพ์รัศมี วัดคลองขอมนะครับ ผมเช่ามาได้ 2,000 กว่า 2,000 กว่าแต่ว่าผมแบ่งวันนี้ แบ่งที่ 1,500 ครับ ก็พระทุกรุ่นก็ราคาก็ลงมาหน่อยนะครับ นี่ครับองค์เดียวกันครับผม เผื่อท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับ วัดคลองขอมอยู่สุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับหลวงพ่ออุ่ม เนื้อผง2460พิมพ์รัศมีนะครับ วัดคลองขอมนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทาง ช่อง YouTube ผมได้ครับ ตามเบอร์ไลน์หรือว่าเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับ แบ่งให้ที่ 1,500 บาทนะครับ ก็เอามาน่าจะ 2,000 กว่านะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ